เจียอยู่แล้วเครื่องหลุดมือเนี่ยมันดับให้เราแบบนี้เลยครับดูมาอีกรอบครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะเพิ่มความปลอดภัยให้เราครับเครื่องมันจะตัดการทำงานเลยโอ้โหเป็นไงฟังก์ชันแล้วยังไม่หมดเท่านี้นะครับฟังก์ชันครับมันจะมีตัวระบบกันสะบัดให้เราด้วยครับเจียหรือเราตัดอยู่เนี่ยถ้าเกิดมันสะบัดข้อมือขึ้นมาเนี่ยเครื่องจะหยุดเลยครับ
เรา
นี่ครับอารมณ์ประมาณนี้โอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้
safety 2อย่างกันเลยทีเดียวไม่ใช่2อย่างดิ3ครับสวิตช์ก็ safety ด้วยนะครับแล้วช็อตเด็ดเลยครับเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ถ้าใช้เนี่ยให้มันขึ้นเป็นสีแดงนะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันก็จะเหมือนหินเจียธรรมดาทั่วไปเลยที่สะบัดแล้วก็ไม่หยุด ร่วงแล้วก็ไม่หยุดเนี่ยครับเห็นไหมมันจะอันตรายครับกรณีร่วงแล้วมันยังทำงานอยู่เนี่ยมันจะสะบัดไปทั่วครับใบตรงใบแตกอีกประมาณนี้ความเร็วเนี่ยปรับถึงได้6ระดับปรับละเอียดเลยฮะตัวสวิตช์ถ้าเราเปิดค้างไว้แล้วเราใส่แบตที่หลังเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะมันก็จะ safety ให้เราอีกชั้นหนึ่งนะครับMASARU ครับ SCG 615 มีเป็นตัวกล่องกระดาษแล้วก็แบตเตอรี่1ก้อนแล้วก็แท่นชาร์จนะครับตอนนี้